โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา พูดคุยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่น CookieRun แต่อย่างใดนะครับ ก็ในคลิปวันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ครบรอบ 5 ปีนะครับ กับเกม CookieRun ภาค OvenBreak นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาชวนคุยกับเพื่อนๆนะครับ ว่าตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆชอบอีเวนต์แล้วก็ชอบคุกกี้ตัวไหนมากที่สุดนะครับ ก็คอมเมนต์ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะ หรือคอมเมนต์ตอนจบคลิปก็ได้ครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อยากให้ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมอยาก เห็นความคิดเห็นของเพื่อนๆนะว่าตลอด 5 ปีเนี่ย ตั้งแต่เกมเปิดปี 59 นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆชอบอีเวนต์ไหนมากที่สุดนะครับ ก็ถ้าเป็นสำหรับผมนะ ผมชอบ Survivor Run น่าจะถือว่าเป็นอีเวนต์เนาะหรือว่าถือเป็นโหมด ก็ช่างเถอะเอาเป็นว่าผมชอบ Survivor Run นะครับ รู้สึกว่าโหมดเนี้ยเหมือนจะ เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนไม่กี่ปีครับ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นโหมดที่ ผมชอบ เพราะถือว่าอยู่ใน ตลอด 5 ปีนะครับ แต่ถ้าย้อนไป แบบโอ้โห4 ปี 5 ปีเลยเนี่ย คือนานผมจำเอาง่ายๆคือผมจำไม่ได้ ผมอาจจะบอกในคลิปนี้ไม่ได้เนาะว่า ช่วงแบบเก่ามากเลยแบบ 4-5 ปีตอนนั้นอะ ผมชอบอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนเนาะผมว่าเพื่อนๆหลายคนบางคนอาจจะยังบางคนอาจจะยังจำได้นะครับว่า ถ้าย้อนแบบไปเก่าแบบนานเลยอะ 4-5 ปีเนี่ย มันมีอีเวนต์อะไรบ้าง หรือเอาเป็นว่าไม่จำเป็นเฉพาะเอาอีเวนต์เก่าก็ได้นะ ขอให้อยู่ ในขอบเขตนะครับ จะอธิบายไงอะแบบ ขอให้อยู่ ในตลอด 5 ปีครับ เพราะว่าเดี๋ยวเลยตุลาคมไปก็จะเข้าสู่ปีที่ 6 เนาะนะครับ ก็จะเข้าสู่ปีที่ 6 นะครับสำหรับเกมCookieRun ในภาค OvenBreak เอาเป็นว่าอยู่ในขอบของ ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาครับตั้งแต่ปี 59 จนถึง ปลายเดือนตุลาคมนี้ครับ ปี 64 นะครับ ก็ 5 ปีนี้ก็ถือว่าเป็น เวลาที่แบบผ่านไปไวมากครับโหเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยแบบประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นว่าตามนั้นนะครับ ก็ อีเวนท์ที่ผมชอบเลยเนี่ยเป็นโหมด Survivor Run นะครับอีเวนท์ที่ผมจำได้ 100%เลยจะมี Hello Kitty นะครับอันนี้ผมว่าหลายคนเนี่ยจำได้กันทุกคนอยู่แล้วสำหรับ Hello Kitty นะครับ นอกนั้น อาจจะต้องไปรื้อฟื้นความจำใหม่มั้งเนี่ย <laughs> นะว่าตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็สมัยตอนนั้นอ่ะเพื่อนๆน่าจะรู้เนาะว่า สมัยตอนนั้นอะ ถ้าย้อนไปเกมเปิดแรกๆเนี่ยช่วงประมาณปี59ปี60อะช่วงนั้นจะยังไม่มี ช่อง YouTube CookieRun ปะหรือว่ามีแล้วอาจจะมีแหละแต่ยังไม่มีคลิปที่แบบมีมิกแม็กออกมาพูดทุกเดือนนะครับว่าเฮ้ย patch ต่อไปเนี่ยจะเป็น patch อันนี้นะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยที่เราอยู่ ยืนอยู่นะเวลาปัจจุบันเนี้ย เราก็จะเห็นในช่อง CookieRun เนาะที่เราดูกันทุกเดือนครับว่าจะมีมิกแม็กออกมาพูดนะครับรวมถึงทีมงานเนาะว่า patch ปลายเดือน patch ต่อไปเนี่ยจะเป็น patch เกี่ยวกับอะไรซึ่งเราจะเห็นมิกแม็กเนี้ยทุก คุณมิกแม็กเนี่ยทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็คือประมาณว่า ออกมาพูดนะเนาะนะครับว่า <laughs> patch ต่อไปเป็น patch อะไรนะครับแต่ถ้าเป็นย้อนไปเมื่อก่อนเลยตอนนั้นยังไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้โอเค เอามีรับรางวัลเบรกเอาอ่ะเดี๋ยวขอรับสักหน่อยเนาะก่อนจบคลิป เอาเป็นว่าอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปก็แล้วกันเนาะนะครับก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากครับก็ถ้าผมพูดวนวกไปวนมาอะไรหรือพูดอะไรที่แบบ แบบดูแบบงงๆหน่อยหรืออะไรยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะอย่าลืมคอมเมนต์กันมาใต้คลิปด้านล่างก็แล้วกันเนาะว่าตลอด5ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆชอบคุกกี้อะไรมากที่สุดแล้วก็ชอบ อีเวนต์อะไรมากที่สุดก็คอมเมนต์กันใต้คลิปด้านล่างเลยเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับก็มีคลิป Random Set นะครับก็ติดตามชมกันได้เนาะโอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ